เออดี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 เบาเบาบาปลาลอยไหนไ่าลงไปบินไม่หลอดบินไม่หลอดมันหลอดมันหลอดหนี่มันกั้นหนามไม่ได้มันเปลี้ยปลาอยได้แต่หน้ามันข้าวหนามข้าหนามันหลอดของนี่มันกั้นหนามไม่ได้ช่วยจังอยู่อ่ะน้ำหมือนเมืองเดียนะมันหนวกเลียงเลยเนี่เโอ้กูจีบอยากก้มือ

เดี๋ยวมันเ๋ยกันบินแเดเปิดึ้นช่วยนะืมว่าตัยมันได้บาเดีย